ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ VPR Play Channel นะครับโอเคครับวันนี้ผมก็กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับกับเกม Modern Combat 5 ใน Chapter ที่ 3 นะครับแต่จริงๆในคลิปผมเป็น part ที่ 2 นะก็หลังจากตอนที่แล้วนะครับมีคนมาช่วยเราออกจากวัดรินโนจินะครับ โอเคซุ่มถล่ม downtown นะครับ
And the city's been in lockdown for something like 5 weeks now, which, if you ask me, hasn't really...
ต่อจาก chapter ที่แล้วนะครับขึ้นรถมา เลย เมือง ญี่ปุ่นถูกปิดตายมา
This place is crawling with
5 เดือนแล้วนะครับมีพวก raider เต็มเมือง เลยนะครับหรือก็คือ
think they own the city now.
โจรนั่นเองนะครับ
Get us out of here.
นักปล้นนะครับ raider
Good hands. I got this under control.
เฮ้ยโอ้โห โอ้ ไว้ใจฉันได้ขับรถ <laughs> โดนชนเลย เนี่ยนะจัดการได้
Shit.
ชิบหายแล้ว โอเคครับฟินิกใช้ปืนกลนั่น
I got it!
โอเคครับ ได้ปืนกลแล้ว มา ลุย ยิงครับโอ้โห
More incoming!
มันแหกกันมาแล้ว ทางไหนวะโอ้ ไม่เห็นว่ะ เรียบร้อยจังหวะนี้เรียบร้อย ปั๊บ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 ออกมาจากไหนออกมาจากไหนออกมาจากไหนโอ้โหโผล่มาจากข้างตู้ เรียบร้อย เฮ้ยชั้นสอง เรียบร้อยเอ้าโผล่มาจากบ้านอีก เฮ้ย
The hell are you waiting for? Get us out of here!
โมทำอะไรอยู่พาเราหนีไปสิ
I can't! The engine's not...
หนีไม่ได้เครื่องมันติด ชิบหายแล้วเร็วเข้าสินะครับประมาณนี้ โผล่มาจากกลาง มาทางกลางเลยนะครับทางกลางเลย RPG ชั้นสองไหนวะโอ้โห
Fuck, they're swarming us!
โอ้มันกลูเข้ามาแล้วนะครับ อะไรวะ chapter นี้มันครับเปิดมาคือใส่กันเลย นะโผล่มาจากไหนเยอะแยะวะ เฮ้ยโอ้โหอยู่กลางบ้าน
We're in business!
โอเคติดแล้วไปเลย เฮ้ยอะไรวะ
We're blocked in!
เฮ้ยโดนขวาง โอ้โห
Keep them up us! Be quick about it!
รีบหน่อยนะครับรถติดอีกแล้วเป็นไรเครื่องไม่ดีอ่ะ หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงอะไรวะอะไรวะอะไรวะโอ้โหเรียบร้อย RPG มาครับเหลือตัวนึงเรียบร้อย headshot เอ๊ะยังเหลืออีก headshot ถังลง แล้วครับ
Let's get the hell out of here.
ไปกันเลย โอเคครับรถไปแล้วถอยหลังไปแล้วเฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ โอ้
They're on us! Go, go, go!
มาตามมาแล้วไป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  รถระเบิดรถระเบิด รถระเบิดรถไหม้
They're gaining on us!
จี้ตูดมาละโห โอ้โหระเบิดอีกรอบนึง
Can you drive any faster?
ขับเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ แล้วแกยิงให้มันดีกว่านี้ไม่ได้ไงวะโอ้เถียงกันเฉยเลย นะครับ ทุกคูร่านะฮะ เรียบร้อยชนวูม ศัตรูเต็มคันรถเลยกั้นถนนซะนะครับอุ้มอุ้ม อุ้มโอ้โหปุ๊บอุ้มอุ้มอุ้ม อุ้ม
Not helping!
ช่วยไม่ได้เลยนะครับ นี่มึงด่ากูเหรอ เฮ้ย โดรนไหนวะเฮ้ย
Fuck! Move! Move!
ตายซะตายซะเฮ้ยโดนอุ้ม อุ้มเรียบร้อยโอ้โหคว่ำคว่ำ โอ้โอ้สวนทางมาเฉยเลย
Taking a shortcut!
ใช้ทางลัดนั่นนะครับเลี้ยวขวาเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้โห นั่นรถหรือกระดาษ กิ้งซะ เอ้า ไม่ระเบิด สักทีไล่ตามมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
Where do these fuckers get this hardware? This is Japan, not Somalia. They have been rioting and looting for 3 weeks now.
โอ้ไล่ปล้นฆ่ามา3 อาทิตย์แล้วนะครับโอ้โหระเบิดอีก ไฟลุก โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยยังไม่ระเบิดยังไม่ระเบิด อะไรวะ อ๋อสโลว์เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ อ๋อ เนี่ยไอ้คันนี้ระเบิดสักทีอะระวัง
Incoming!
เอ้าไฟลุกมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้หน้าเทาหน้าเทาเกิดอะไรขึ้น
RPG!
RPG ไหนวะไหนวะไหนวะอุ้ย อุ้ย อุ้ย อ่ะ เฮ้ยรถล้มเฮ้ย โอ้โห โอ้โหโดนลากออกจากรถเฉยเลยเอ้ย อย่าตายนะเบลเดอร์ฉันอยู่นี่โอ้ยหน้าเทาอ่ะหน้าเทาอ่ะทำไงวะหน้าเทาอ่ะ ไม่ใช่ว่าตายตอนโดนลากนะไม่ดีนะไม่ดีนะไม่ดีนะ
Where's Andrew?
แอนดรูอยู่ไหนแล้วคนขับรถเหรอ
He's still in the...
ยังอยู่ไหนอ้าวชิปพายรถระเบิด ลาก่อนแอนดรูส
Clear the area!
เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ครับเขาบอกเคลียร์พื้นที่ก็เคลียร์ไปเคลียร์เรียบร้อยทำไมปืนนี้มันลั่นช้าอย่างวะ ผมขอเปลี่ยนปืนนี่ PR เว้ย PR เว้ยปืนขั้น7ว่ะ ลั่นรัวกว่าเดิม เอาสไลด์เองเฉย อุ้มเรียบร้อย เหลือคันนึงครับ เอ้ยยังเหลืออีกคนนึง
What now?
โอ้รถระเบิดไงต่อทีเนี้ย
We have to move.
เราต้องไปต่ออยู่ใกล้ๆวะเด้อโอ้ยอะไรวะ ระเบิดใส่หน้าอย่างเดียวเลยแหละ ดูมันดูมัน เล่นจังเลยขอปืนหน่อยเด้อ ก็ปืนเดิมอะ ไปต่อครับ ไปดิ
What's with the drones?
Because of the lockdown, everyone is considered a hostile. Gilman are in charge of street security.
อ๋อฮะ โดรนเป็นคนควบคุมความปลอดภัยในเมืองนะครับ โดรนจากกิลแมนนะครับ เรียบร้อยอะไรวะอะไรคุยช่วยเหรอ assist เหรอ เรียบร้อยดับเอ้าไปไหนแล้วฮอกวีPR รุ่น3เนี่ย ไปต่อไปต่อ
Throwing smoke!
ทิ้งระเบิดควันปิ้ว หนึ่งสองสามอุ้ย
Changing clips!
เปลี่ยนกระสุนนะครับ โอ้เฮียดูควันดิ เพื่ออะไร ควันแค่นี้เพื่ออะไร เรียบร้อยรถระเบิดไปต่อเลย เฮ้ยอันนี้จะระเบิดเหมือนกันอะ เฮ้ยโอ้โห ปล่อยโดรนบ้างนี่
They are roping in!
พวกมันมากันแล้ว เอา แล้วไปเด้งระเบิดอะไรตรงนั้นน่ะ เรียบร้อยดับดับ มืดตึ๊บมืดตึ๊บดับไง5 บาท 10 บาทก็เล่นไปนะไม่หา ง้อ เรียบร้อยเรียบร้อยใครยิงวะ ยังมีอีกเหรอยังมีอีกเหรอตายกลางอากาศงอ ยังมีอีกยังมีอีก เฮ้ยยังอีกยังอีกยังอีก เยอะจังวะด่านเนี้ย เรียบร้อย ยังหมอบทำไมหมอบทำไมให้เสียเวลา
I promised Wu I'd bring you back alive.
ฉันสัญญากับครูว่าจะพานายกลับไปเป็นๆนะครับ ฮะยังมีอีกเหรอ
Enemy kill!
Enemy kill นะ แล้วผมเคาะวีมาทำไมเนี่ย ปล่อยโจรนะปล่อยโจรโอ้โห โผล่มาเรื่อยๆนะที่จะโผล่ก็โผล่ ไม่ได้เลยปล่อยไม่ได้เลยตัวเนี้ย ยิง RPG ใส่รอบเดียวตายแน่นอน โอ้ เรียบร้อยดับ
Drones!
โจร
Take them down!
ไหนวะโอ้
That's how it's done!
ผมควรจะเก็บปืนอื่นไหมเข้าไปรุ่นแรกก็ได้ โอ้ถ้าใส่ silencer ก็ไม่เอา สเปนเซอร์อะไรหรือเปล่าที่เขาเรียกกัน silencer อะ ช่างมันเถอะครับ บูมไหนวะไหนวะไหนวะ ไหนอีกอะยังอีก เอ้าระเบิด
Okay.
โอเคครับไปกันต่อแล้วไอ้ หนูมาเร็ว
Let's keep moving. Come on. We will never get there on
โอ เคมาต่อแล้วครับ
Let's find some wheels. Follow me.
อ๋อคือว่าเรื่องของเรื่องคือเดินไปหา safe house นะครับ
Heads up, kid!
แล้วก็รถโดนถล่มนะก็เลยต้องเดินนะครับแล้วตอนนี้ก็จะหารถไปแล้วนะครับรู้สึกว่า พี่ดำเขาจะเจ็บขานะครับ ขี้เกียจเดินว่างั้นเถอะ ไปต่อแล้วตัวนี้ระเบิด อุ้มไม่โดนสักตัว what the fuck ผมว่าปืนนี้เบาอ่ะ ผมไม่ได้อัพมันเต็มด้วยแหละ เนี่ยไหนวะไหนวะอัพเฮ้ยข้างบนที่สูง เดี๋ยวไปลูก ขึ้นบันไดหนูขึ้นไปที่อยู่ โทษครับขึ้นไปอยู่ที่สูงหน่อยนะฮะ ขอหน่อยดิลูกซองเนี่ย ใช้จังเลย นี่ PR นี่ครับ ไม่ใส่อะไรเลยนี่สุดยอด
Hostile above!
เอ้าผมมาจากไหนกันเนี่ย อาจจะปั๊บ อุ้ม หลับ ตายยากตายเย็นอุ้ยอะไรวะ ไม่หมดอีกเหรอ ไม่ใช่เล่นๆอุ้ย ไหนวะ
Good kill!
ไม่แล้วครับไม่แล้ว เละหมดอะเละหมดอะ เละหมดอะเละหมดอะ โอเค ยิงเสร็จ reload ยิงเสร็จ reload เรียบร้อยถังระเบิดเฮ้ยทำไมมันออกมาเรื่อยๆวะ ทำไมมันออกมาเรื่อยๆโอ้ นี่โดนปืนหรือโดนอะไรยิงกันเนี่ย ตายยากตายเย็นวะ หรือว่าชอบตายตอนเช้า นี่เล่นมุกหรืออะไร
Move it!
กว่าจะตาย The fuck กระสุนเกือบหมด
Enemy kill!
Enemy kill ด้วยอะไรของอะไรวะโอเคไปแล้วผมไม่อยู่แล้วผมควรจะลงไปข้างล่างครับ นี่เดี๋ยวนะรถอะ แต่ว่าเราต้องเคลียร์ทางก่อนนะครับดูเหมือนว่าจะเจอรถแล้วแต่ต้องเคลียร์ทางก่อน ที่ทุคุระใช่ปะอะไรฮะ
One down! He's gonna ram us!
เฮ้ยอะไรวะ มันจะขับรถชนเรา อ้าวเรียบร้อยเจอพี่ทุคุระเก็บก่อนนะครับ ไป ไปครับ ไปด้วยดิ
Get it started!
เอ้าชิบหายสตาร์ทไม่ติดอีกแล้ว
Hop on the hood!
ยิงคุ้มกันหน่อยกระโดดขึ้นบนหลังคารถ โอเค เรียบร้อยเป็นหนึ่งตัว ปั๊บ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 เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว
There's a grenade
โหมาเป็นหมู่เลยมาคราวนี้โอ้โหไม่ได้สักตัวเรียบร้อยตัวเดียว มีเครื่องยิงระเบิดอยู่ด้านหลังนะครับ โอ้ grenade launcher มี lag นิดนึงฮะ พับ ทุ่มทุ่ม แล้วก็ reload ไอ้บ้า ยิงอย่างเงี้ยกาดกาดโอ้อุ้มอุ้ม ไอ้เหี้ยหน้าเทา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 โอ้เรียบร้อยครับรีบไปจากนี่กันเถอะ อะไรของแม่งเนี่ย น้ำมันท่วมเก็บพวกมันซะ น้ำมันท่วมคืออะไรวะ ไอ้รถเชี่ยโอ้โหด่ารถเฉยเลย <laughs> มึงกราบรถกูดินะ ควรกราบไหม ครับ อยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบนเรียบร้อย ครับแวบแวบแวบความโอ้โหอุ้มอุ้มอุ้มอย่างเดียวเลยอุ้มอุ้มเนี่ยอุ้มเรียบร้อย ติดสักทีไปก็ได้แล้ว นะครับมา คนซุ่มยิงอะฮะ อ๋อ ในเวลาเดียวกันโอ้ตัดฉากมาที่ safe house เลยครับเอาเฮ้ยนี่มันถุงมือที่ผมใส่เอาไว้นี่
This is the place. Come on.
มาครับมาถึงแล้ว safe house โอ้โหกว่าจะถึงได้ ยิงคนไปหลายคนเลยเนี่ ย
I don't care that we're outnumbered. We know which areas need defending and what we need.
Friendlies coming in!
อ๋อ
Looks like some strays followed you home. Hawk to the terrace.
มีคนตามมานะ ฮะ
Miller out back. Phoenix up top, snipe nest.
ฮอกไปที่ระเบียงนะครับ
Keep them off.
ฟินิกซ์นะครับไปคอยซุ่มยิงเก็บพวกมันนะครับโอเคครับได้เลย
And Phoenix.
ฟินิกซ์
Yeah?
ครับผม
Good to see you.
ดีใจที่เจอนายนะเห็นแน่เห็นแน่เอา snipe ขั้น7เฉย เห็นแน่เฮ้ยแตก
Are you there? I got the terrace covered. Just having a few cold ones with...
เรียบร้อย
Whoa! Son of a bitch!
เรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้ยใครมา
Everything
อู้ แม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
All good.
สังหารด้วยระเบิดผมควรไหมเอ้า
How's it going up there?
ฟินิกซ์ข้างบนนั้นเป็นไงบ้าง
These guys are tenacious!
ไอ้พวกนี้มันตื้อจริงๆดูเหมือนว่ามันจะตามฟินิกซ์มานะครับจากเมื่อกี้เอง เรียบร้อยโอ้โหระเบิดเปล่าวะ เรียบร้อยอ๋อฮะอ๋อฮะ อือฮึอือฮึ ยังไม่จบยังไม่จบ ไม่โดนว่ะไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โหไม่โดนอีกแล้วฝีมือ snipe ผมโคตรกากเลย
RPG!
RPG ชั้นล่าง
The hell do these guys want?
นี่เราอยู่สูงกว่ามันว่างั้นเถอะโอ้พวกมันต้องการอะไรกันวะ ทุกอย่างก็แหละทั้งวุธกระสุน และเสบียงนะครับ ไอ้พวกนี้คือพวก raider นะครับพวกที่ชอบปล้นนะครับ คือเราก็เป็นทหารที่อยู่ในญี่ปุ่นนั่นเองเพราะงั้นมันอยากได้ของอะไรจากเราวะ กระสุนปืนครับกับเสบียงเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมัวพูดอยู่โอ้ยสัตว์เอ้ย อ้อตกจากระเบียงอ้อ เอากลับเข้ามาใน safe house แล้วครับโอ้เอา ตกเฉย มาจากไหนโอเคมาต่อกันเลยครับ อยู่ข้างบนเหรออยู่ข้างบนเหรออยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างยิงหัวอย่างเดียวอะ ยิงหัวอย่างเดียวอะ ดูเหมือนเมื่อกี้เราจะถูกยิงตกมานะครับจากหน้า safe house เอ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ กดผิด แล้วก็เดินเข้ามาข้างในนี้เลยนะครับ โอ้ safe house โดนบุก safe house โดนบุก มาบมาบ ยิงว่ะยิงว่ะ ยิงว่ะเอาว่ะ ไปขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนเรียบร้อยครับ
Nice shot.
นั่นเฮ้ย โอ้ The fuck The fuck เกิดบั๊กเฉย บูมเรียบร้อยครับ ขอกำลังเสริมนะครับฮอกครับ นั่นหูนี่
Gotta get to Hawk. Follow me.
โอเคครับไปช่วยฮอกตามไปเลย มากันหรือยัง
Come on.
ครับไปแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วมาโอ้โหโหดสัตว์ถีบประตู โอเค
Zip lines, 9 o'clock.
9 นาฬิกา ไหนวะ ทำเวลาพอดีเลยใครวะฮอกเหรอฮอกครับ ยิงหมดแหละ ตอนนี้เราต้องป้องกัน safe house นะครับ โอ้โห พี่แกโหด มาอย่างนี้เลย โอเคโอเคมาแล้ว มา RPG อยู่ข้างบน เรียบร้อยช่วยเหลือ ผมควรเก็บปืนใหม่ ย่อ เฮ้ยไม่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เยอะเยอะเยอะจัด เรียบร้อยโอเคไปเลยไปเลย มา เรียบร้อยครับ โอเค
Inside, move!
กลับเข้าไปข้างในโอเคครับได้เลย ออกประตูมาขว้างระเบิดอย่างเดียว ตูม โอเคไปข้างในกัน ฟินิกซ์กลับมานี่โอเคครับกลับมาในบ้านแล้วตูม อีกรอบหนึ่งโดนระเบิด ครับครับหูถอยมา โอ้ฉันถูกยิงเฮ้ยทุกคนถูกยิงว่ะ เฮ้ยโอ้ทุกคนได้ยินฉันไหม
Cover me. I'll go get it.
โอเคครับคุมกันด้วยผมไปช่วยเขาเองนะครับนั่นไงทุกคนเจอแล้ว โอเค ยิงเรียบร้อย reload แป๊บโอเคมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้วมาเถอะออกไปจากที่นี่กัน โอเคครับโอเคครับมาแล้วมาแล้วไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล ทำไมปืนนี้มันยิงยากกันวะ โอเคโอเคโอเคแหลกนิดนึงแหลกนิดนึงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วทุกคนละอดทนหน่อยมาแล้วสังหาร25คุณไหวไหม ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ไปจัดการเรียกพวกเวรนั่นเถอะ โอ้โห หล่อกว่าพระเอกอีกอะ <laughs> โอเคฮึบ ครับ เรียบร้อย reload ปล่อยโดรนสักหน่อยดิจะได้รู้มันอยู่ตรงไหน แวบแวบ อือฮึอือฮึ อยู่ตรงนั้นเหรออยู่ตรงนั้นเหรอ แปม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 โอเคแปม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 โอ๊ยเปลี่ยนปืนแป๊บ โอ้หน้าเทาหน้าเทาหน้าเทา เรียบร้อยโดนปุ้มไม่ตายสักตัว the fuck เยียบยิงยิงยิง
They're retreating!
พวกมันกำลังถอยไล่บี้มาเลยนะครับ แม่เป็นผู้หญิงที่โหดสัตว์เลยนะเนี่ยฮูเนี่ย ผมว่าผมยิงมันไม่ตายว่ะนี่เฮ้ยอะไรวะ
Open fire!
เฮ้ยโอ้โห เต็มยศเลย ตัวหนึ่งอยู่นั่นผมเห็นนะ โอเค ยิงเก็บหัวมัน เก็บหัวมัน อ๋อ ยังไม่ตายยังไม่ตายเดี๋ยวเฮ้ยขอปืนผมคืนนะ เอ้ย reload โอกอะ ตายเลย เอาแล้วออกมานอก safe house เพื่ออะไร เอาอยู่ดีๆตัดออกมานอก safe house เลยครับไม่เข้าใจครับ ครับ ครับ ตายหมดอะเละหมดอะ ขึ้นไป จากที่ผมได้ศึกษามานะครับ คือว่าด่านเนี้ย checkpoint ตรงเนี้ยที่ว่าเราออกมาข้างนอกเนี่ยคือว่าเรามาส่งฮอก ปล่อยสัญญาณรบกวนของโดรนของพวก raider นะครับ โอ้โหโดรนแห่กันไม่สายเลยเว้ย เพราะว่ารอบๆ safe house นะครับต้องมาปล่อย สัญญาณรบกวนโดรนนะครับเพื่อที่ จะไม่ได้รู้พิกัดของที่นี้นะ โอเคลุย เราต้องมาคุ้มกันฮอกนะครับ อ้าวเรียบร้อย เปิดตัวกวนสัญญาณแล้วครับ ทางนี้
Let's move it.
ปั๊บโอ้แหลก พุ่ม
I like your work. Big fan.
ยิงเละหมดอะ ยิงเละหมดอะยิงเละหมดอะ เพื่อป้องกัน safe house นะครับเราก็ต้องมาติดเครื่องรบกวนสัญญาณโดรนนะครับเพื่อที่เขาจะไม่ได้ให้รู้พิกัดนะครับ
Make it fast, Hawk.
เร็วหน่อยฮอก ไปไปไปต่อเลยเร็วๆหน่อย <laughs> เพราะเมื่อกี้พระเอกบ่นนะครับไม่ได้พักเลยนะครับ ติดเรียบร้อยแล้ว
One more do the trick.
ครับ เหลืออีกหนึ่งเครื่องคงได้ผล
Hostiles!
มาแล้วครับโอ้ ออกมาจากซอย ติดเครื่องรบกวนสัญญาณโดรนสินะ โอเค อยู่ตรงนั้นไปเลย
I'll set the jammers. You start clipping.
ฉันจะติดเครื่องรบกวนสัญญาณนะ โอเคอย่าให้พวกมันมายุ่งกับฉันได้ ไอ้เครื่องนี้ต้องใช้เวลาเปิดสักพักโอเคครับเครื่องสุดท้ายจูนสัญญาณสินะ มาเฮ้ยโดรนแห่มาแล้วว่ะ ว้าวเรียบร้อย ไหนวะโอ้ข้างบนข้างบน ทูม โอ้ยโอ้ยกำลังเปิดเครื่องอยู่กูหน้าเทาแล้วเนี่ยขอหลบแป๊บ อ่ะโอเคหน้าหายเทาละออกมายิง เรียบร้อยหมดเวลา สองสาม ปุ้ม ปุ้ม ติดเครื่องรบกวนสัญญาณเสร็จแล้วพื้นที่เคลียร์แล้ว เยี่ยมมากฟินิกซ์มาเจอฉันที่ safe house นะเปลี่ยน โอเคครับ และ แล้วก็ตัดมาที่
Phoenix, you look good for a dead man.
cutscene นะครับ
A dead man?
Yes, I hope you don't mind, but I informed our colleagues at Gilman of your unfortunate death during the strike. It should keep them off your back
โอเคครับปลอมข่าว เรียบร้อยนะ ครับ
and protect your daughter.
ว่าฟินิกซ์ตายไปแล้วนะครับ
So why were you asking about Saunders?
I was hacking Bull's communication system. Listen to this.
Saunders, where the hell is my cash?
The strikes were more successful than we anticipated.
อ๋อ
Every agency and service in the world is active in Tokyo right now. We need to keep our heads down and stay with the crowd.
I don't like crowds. If I don't have my cash by tomorrow, you can forget about phase
ตกลงมานี่พระเอกทำงานให้คนชั่วสินะ ครับเนี่ย
You'll get your money, Mr. Taylor. There's a construction site at the center of Ryogoku.
แหม กิลแมนอยู่เบื้องหลัง
Tomorrow, 2 p.m.
การก่อการร้ายในญี่ปุ่นนี่เองครับ
And Saunders,
ที่เป็น
if you try to fuck me,
ตอนระเบิดคราวแรกที่ทำให้พระเอก เข้าไปอยู่ในวัดนะฮะ
a lot of international agencies are going to suddenly know the real identity of one reclusive Kirk Bancroft, Gilman CEO.
อ๋อ โอเคฮะเข้าใจละ
I'm going to pretend you didn't just threaten me directly, Mr. Taylor. Goodbye.
อ๋อฮะ
Wait.
เดี๋ยวนะ ซอนเดอร์คือแบนครอฟงั้นเหรอมัน
Saunders is Bancroft?
บริหารกิลแมนมาโดยตลอดมัน
He's been running Gilman? That's...
แล้วไอ้ขั้นที่สองนี่มันคือเรื่องบ้าอะไรกัน
And what the hell was that about Phase 2?
เนี่ย
Your guess is as good as mine. You up for crushing their party?
Can't wait. But first, I need to tell you about Venice.
อ๋อ
You need to know what happened.
เอาละฮะพระเอกของเรากำลังจะเล่าเรื่องที่แท้จริงของกรุงเวนิสนะครับจากรายงานภารกิจอันแรกที่ว่ามันเป็นของปลอมนะครับผมโอเคครับ chapter นี้ผมต้องขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับโอเคแล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็น chapter ที่4นะครับแต่ว่าในคลิปอาจจะเป็น part ที่3นะซานมาโคคือภารกิจที่แท้จริงในกรุงเวนิสนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามาติดตามและรับชมนะฮะถ้าไลค์แชร์ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ